สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิบำรุงวงศ์นะครับ รับตำแหน่ง PM ครับ เมื่อเราได้รับโปรเจกต์มานะครับ เราก็ต้องศึกษาแบบก่อนนะครับ ว่ามีรายละเอียด detail อะไรบ้าง ในเรื่องของโครงสร้าง งานสถาปัตย์หรือมีงานตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ การประสานงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับโฟร์แมนครับที่อยู่ประจำหน้างาน ทีมประสานงานทางสถาปัตย์ทีม interior นะครับจะดูแลในเรื่องการตกแต่งภายในครับผม ในการบริหารงานนะครับ เราก็ต้องมีการทำงานโดยยึดตัวเลขของ BOQ เป็นหลักนะครับ ในการผลิตชิ้นงาน การควบคุมคุณภาพงานก่อสร้าง อันดับสำคัญก็คือ1โฟร์แมนครับที่อยู่ประจำหน้างาน ทีมงานของเราต้องเป็นทีมช่างที่มีความรู้ความสามารถที่ชัดเจน เพื่อให้ได้คุณภาพตรงตามแผนงานก่อสร้างของโปรเจกต์นั้นๆครับผม การรายงานความคืบหน้าของโครงการนะครับ เราก็ยึดตามแผนโครงการที่เราวางไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ จะแยกเป็นรายปี รายเดือน และก็รายสัปดาห์ครับ
ทุกไอเดียเราสร้างได้ IDEA I CAN.